ซูหลง สิ่งของในหุบเขาชูคือโบราณวัตถุของสหายเก่าฉันเอง ทำการค้นคว้าได้ไม่เป็นไร แต่อย่าทำให้มันเสียหาย
เข้าใจแล้ว
ถ้ามีใครไม่พอใจแล้วอยากมีเอี่ยว ให้เขามาหาฉันได้ทุกเมื่อ
เวรเอ้ย เราวุ่นวายวันนี้ เพราะไอ้เวรหลี่เสี่ยวฟาน ฉันต้องสั่งสอนมัน และให้กองพันคังหลงได้เจอดี
ลูกพี่ลูกน้อง ฉันดีใจที่เธอไม่เป็นไร
ใช่ ฉันไม่เป็นไร เออ เซี่ยเฟิง นายอยู่ที่นี่ตลอดเวลาเลยใช่ไหม นายเห็นคนที่ขโมยรูปปั้นศิลาขนาดใหญ่ไปไหม
ฉันเห็นนะ ฉันเห็นผู้หญิงที่มีผ้าปิดหน้า จู่ๆเธอก็ปรากฏตัวแล้วโบกแขนเสื้อของเธอ แล้วรูปปั้นก็หายไป แล้วจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็หายไปด้วย
ซังโป เป็นเธอจริงๆ เธอมีแผนอะไรกันแน่
ซูหลง เรื่องที่ฉันไหว้วานนายเป็นยังไงบ้าง
คุณหลี่ ผมเก็บรวบรวมข้อมูลมาได้มากเท่าที่เป็นไปได้ และจะส่งมอบข้อมูลให้คุณวันพรุ่งนี้เช้า
เอาล่ะ ฉันกำลังจะไปที่เมืองหลวงจักรวรรดิพรุ่งนี้
นายท่าน เราออกนอกหุบเขาชูแล้ว
อืม
เป็นไปได้ไหมว่า พี่ชาย ศิษย์พี่เจียนชี่ พี่รอง มีข่าวของศิษย์พี่เจียนชี่
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ